คนที่เกิดในวันพุธนั้นเกิดมาพร้อมกับคุณสมบัติในการเจรจา ในการมีวาทศิลป์ และมีเสน่ห์แรงเพราะความฉลาด เพราะความรู้จักพูด รู้จักที่จะเข้าหาคนแล้วคนรู้สึกติดอกติดใจในคำพูดคำจาเราสังเกตดูเหอะตั้งแต่เด็กเนี่ยนะ เคยมีไหมเพื่อนที่คุยเก่งที่สุดในกลุ่มแล้วก็มักจะถูกเชิญไปหน้าห้องบ่อยๆ <laughs> คนเกิดวันพุธจะเป็นอย่างนั้นเยอะถึงแม้ว่า จะพูดน้อยแต่พูดคม เวลาพูดแล้วคนรู้สึกอยากฟังหลงคารมง่ายโอ้แล้วพอ จะใช้วาจาเชื่อเฉือนใครนี่ก็เชื่อเฉือนได้แบบว่า ค่อนข้างที่จะ ดุเดือดพอสมควรนะนั้นคนเกิดวันพุธวาจาเป็นเลิศ แล้วเสน่ห์แรงมากคนเกิดวันพุธเนี่ยนะเป็นคนที่ทำอะไรก็โดดเด่นไปหมด แล้วมักจะมีคนเนี่ยติดตามคอยมาดู คอยอยากรู้เรื่องของเกิดวันพุธทีนี้ ลักษณะของเกิดวันพุธเนี่ยนะ เวลาจะทำอะไรแล้วเนี่ย ใช้การคิดการวางแผนดี คิดให้จบก่อนแล้วค่อยลงมือทำเพราะในขณะที่เราลงมือทำถ้ามีความใจร้อนไปซึ่งเป็นจุดอ่อนอย่างหนึ่งนะมันก็จะเสียแผนเสียการได้ดังนั้นคนเกิดวันพุธเนี่ยวางแผนให้จบก่อนแล้วค่อยๆทำไปตามแผนอย่างเงี้ยจะดีทีนี้เวลาที่เรารู้จุดแข็งแล้วเนี่ยรู้จุดอ่อนแล้วเราก็จะรู้ว่าเวลาจะเสริมดวง เสริมคุณสมบัติที่ดีของคนเกิดวันพุธนั้นต้องเสริมลงไปที่จุดของเสน่ห์โดยตรงเพราะอะไร ไอ้เรื่องของการเจรจาค้าขายหัวการค้าการคิดเรื่องของธุรกิจเนี่ยดีอยู่แล้วแต่พอเสริมเสน่ห์เข้าไปพอมีเสน่ห์เสร็จแล้วเนี่ยนะ ไอ้วาจาเรา เสน่ห์เราน่ะแหละมันจะเป็นเหมือนแก้วสารพัดนึกที่บรรดาทุกสิ่งที่เราอยากได้ให้สำเร็จคนเกิดวันพุธวัตถุมงคลที่เน้น เสริมดวงสุดๆต้องเน้นไปที่เสน่ห์โดยตรงพูดไปแล้ว เอาแบบที่ใส่ง่ายใช้ง่ายที่สุดเลยกำไลสักวงหนึ่ง ที่ทำจากทองเหลืองแล้วจานอักขระที่เน้นเสน่ห์ล้วนๆคือกำไลมนตาราคะหน้าตาอย่างนี้นะเดี๋ยวเราไปเห็นภาพชัดๆได้จากแอดมินนะกำไลมนตาราคะเป็นกำไลที่อาจารย์เนี่ยจานยันมหาเสน่ห์ทั้งหมดทั้งมวลรวมไว้ในวงเดียวเป็นกำไลเนื้อทองเหลืองแท้ๆดังนั้นเนี่ยคนที่ใส่ทองเหลืองเนี่ยบางคนใส่แล้วสีก็เปลี่ยนไปก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ความขลังและอานุภาพเหมือนกันทุกคนนี่คือกำไลยันมนตาราคะซึ่งเหมาะกับคนที่เกิดในวันพุธทิ้งทุกวันใช้ได้แต่วันพุธใช้แล้วจะส่งผลมากเป็นพิเศษเวลาที่ใช้ลักษณะของกำไลยันมนตาราคะนะถ้าเป็นการเจรจาค้าขายเรื่องของการเงินการทองนะจะทำให้มียอดปังๆเข้าลูกค้าเข้าเยอะถ้าเป็นเรื่องของเสน่ห์ก็มีคนมาห้อมล้อมให้เราได้เลือกเยอะเช่นเดียวกัน ส่วนใครบอกเน้นแรงเข้าไปได้ไหมอาจารย์ แรงเข้าไปอีกได้ ถ้าหากว่าแรงเข้าไปเนี่ยเอาระดับที่เขาคิดถึงเลยนะใครที่ใช้วัตถุมงคลอันนี้โดยเฉพาะคนเกิดวันพุธนะ คนที่ได้พูดได้คุยแล้วเนี่ยจะอยากพบเจอพูดคุยอีก ถึงไม่ได้ เจอหน้าได้ยินเสียงก็ยังดีไม่ยินเสียงบอกเห็นหลังคาบ้านยังดี <laughs> มีอยู่จริงนะนี่แหละใช้เพชรพยาธรเพชรพยาธรเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้เพชรพยาธรเนี่ยนะเป็นวัตถุมงคลที่เน้นเรียกจิตเรียกใจเวลาใช้แล้วเนี่ยนึกถึงหน้าคนที่เรารักก่อนนอน ด้านหน้าเป็นรูปเพชรพยาธรข้างหลังเป็นยันของมหามนตราแบบนี้นะนี่คือวัตถุมงคลที่ใช้ในการเรียกจิตเรียกใจเอาพกไว้ก่อนนอนหรือตลอดทั้งวันถ้าไม่ได้นึกถึงใครเป็นพิเศษก็จะมีเสน่ห์กับคนทั่วไปแต่ถ้าเกิดเรานึกถึงใครจะมีผลกับคนนั้นโดยตรงเพชรพยาธรมหามนตราเนี่ยนะใช้เรียกจิตคนให้รักใช้เรียกจิตลูกหนี้ให้เอาเงินเอาทองมาให้คนเกิดวันพุธใช้แล้วดีมากเพราะใช้ได้ทั้งเรื่องของความรักและการเงินใครที่จะต้องจ่ายเงินเรานะนึกหน้าเขาให้ชัดเขาก็อยากเอาเงินเอาทองมาให้เช่นเดียวกันนี่คือเคล็ดของการใช้เพชรพยาธร มีเสน่ห์ที่อย่างหนึ่งที่ แรงแบบ เป็นลักษณะของการเอาชนะใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคนที่เป็นผู้หญิง แล้วอยากจะมีชัยมีใจมีหัวใจที่เหนือคนรัก แต่โบราณเนี่ยเขามีคาถาหนึ่งเขาเรียกว่าคาถาข่มผัว พอเขียนมาเป็นยันก็เรียกว่ายันข่มผัวความหมายคือเวลาที่เราอ่ะมีความรักแล้วคนรักเราออกนอกลู่นอกทางไม่อยู่ในโอวาทไม่อยู่ในที่ตกลงกันไว้คือทะเลถลายบางทีก็โอ้โหมาทำไม่ดีกับเราพูดไม่ดีกับเราตีตัวออกห่างต้องทำให้เขาสยบต้องทำให้เขาซื่อสัตย์ อาจารย์จึงได้จัดทำผ้ายันตามตำรับโบราณที่เรียกว่าผ้ายันนารีมีชัยคำว่านารีมีชัยความหมายก็คือเป็นผู้หญิงที่มีชัยเหนือคนรักให้หลงในเสน่ห์และเอาเงินเอาทองมาให้นี่คือผ้ายันนารีมีชัยเคล็ดลับเนี่ยนะใครได้ไปนะพกติดตัวตอนกลางวันส่วนกลางคืนเนี่ยนะ ให้เอามาวางไว้ใต้หมอนนึกถึงหน้าคนที่รักแบบนี้จะแรงมากคนที่เรานึกถึงนะเขาจะคิดถึงเราผ้ายันนารีมีชัยดีมากนะเรียกง่ายๆว่าเป็นยันข่มผัว <laughs> อันนี้หายากหลายๆคนนี่สามารถที่จะ ไปจับจองใช้ได้โดยเฉพาะกรณีที่เรามีแฟนแล้วเราอยากให้แฟนเรียกว่าอยู่หมัดกับเราส่วนใครที่บอกว่าเอาแบบที่แรงสุดเลยได้ไหมอาจารย์ จริงวัตถุมงคลด้านเสน่ห์ที่แรงที่สุดโดยเฉพาะของคนเกิดวันพุธมีหลายอย่างนะแต่มีอย่างหนึ่งที่อาจารย์แนะนำแล้วควรใช้ หลายคนบอกว่าอาจารย์ มีน้ำมันแบบน้ำมันพรายเลยไหมแบบแรงๆเลยอาจารย์บอกว่า น้ำมันพรายเนี่ยนะ มันอ่ะเป็นแค่ส่วนประกอบส่วนหนึ่งของน้ำมันที่อาจารย์กำลังจะพูดถึงนี้แรงยิ่งกว่าแล้วใช้ปลอดภัยกว่านี่คือน้ำมันหมื่นมนราคะหมื่นมนราคะนะเราใช้ขวดนี้เราเห็นมวลสารที่แรงๆได้ไหมถ้าเขย่านะเราจะเห็นว่ามันจะมีอานุภาพของมวลสารที่มัน ค่อนข้างที่จะเข้มข้นมากๆอันนี้จะเป็นผงคูเสน่ห์ผงสวาทต่างๆแล้วก็น้ำมันที่เป็นหัวเชื้อทำให้ผู้ได้ครอบครองน้ำมันมนตราราคะนะน้ำมันหมื่นมนราคะเนี่ยนะจะทำให้มีมนตราแห่งราคะลงไปน้ำมันหมื่นมนราคะจะเป็นน้ำมันที่ใช้ในด้านเสน่ห์แรงที่บอกว่าแรงยิ่งกว่าน้ำมันพรายคนเกิดทุกวันและโดยเฉพาะเกิดวันพุธนะใช้แล้วจะเกิดผลแรงมากวิธีใช้เนี่ยนะ เวลาใช้เนี่ยเคล็ดลับของการใช้น้ำมันหมื่นมนราคะจำไว้นะ เราอ่ะ ใช้หลักที่ว่าแต้มเจิมที่ไหนมีเสน่ห์ที่นั่น ไม่ต้องเอาน้ำมันไปแต้มที่คนอื่นนะเพราะอะไรน้ำมันไปแต้มที่เขาเราไปหลงเขาน้ำมันแต้มที่เราเขาหลงเราดังนั้น น้ำมันหมื่นมนต์ราคะให้แต้มที่หน้าอกของเราเป็นจุดที่ใกล้หัวใจแต้มที่หน้าท้องของเราเป็นจุดที่ใกล้ทางเพศดังนั้นเวลาที่เราเนี่ยมีเสน่ห์ที่หัวใจมีเสน่ห์ที่กามราคะคนที่เรานึกถึงหรือคนที่อยู่ใกล้ในขณะที่เรา ได้แสดงตัวหรือว่าเอาตัวออกไปใกล้ๆคนเนี่ยก็จะมีกามราคะกับเรานี่คือเคล็ดลับการใช้น้ำมันหมื่นมนต์ราคะซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่อาจารย์แนะนำในวันนี้เวลาที่บูชาแล้วจะแนะนำวิธีการใช้โดยละเอียดให้อีกทีหนึ่งนี่คือวัตถุมงคลและเคล็ดในการเสริมดวงสำหรับคนที่เกิดในวันพุธและแรงที่สุด ให้เราส่งเสริมคุณสมบัติที่เรามีอยู่แล้วให้แรงเพราะฉะนั้นคนเกิดวันพุธนะเน้นการมีเสน่ห์ที่แรงแล้วทุกสิ่งจะเป็นได้ดั่งใจปรารถนา